ครับหลังจากที่เราขึ้นจากทะเลมาครับนะ ทะเลหาดหน้าพระลาน ภูเขาด้านหลังก็จะเป็น เกาะพะงัน ขึ้นเรือมาแล้ว รถตู้รถมีแต่รถนักท่องเที่ยวครับ รอรับนักท่องเที่ยวขึ้นจากท่าเรือ เป็นหาดอยู่หลังวัด นักท่องเที่ยวก็มีปะปายครับไม่ค่อยเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติ พี่ณะเมาเรือครับพี่ณะ ติดพลาสเตอร์ แค่ ปวดหัววินเวียนศีรษะเลย คลื่นลมแรงเรือละ เขย่าจนปวดท้องหมด มี ที่ขึ้นมาก็จะมีวัดครับเรียกว่าวัดหน้าพระลาน เป็นสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชิญ เอฟ ซี ทุกท่าน กราบไหว้สักการะได้ นี่ก็จะเป็นวัด หน้าพระลาน นี่ก็เป็น เจดีย์ กรมศิลป์มาบูรณะ สวยงาม โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กรมศิลป์มา เข้ามาดูแลบูรณะ ให้เป็นแหล่ง สักการะที่ท่องเที่ยวสวยงาม นี่ก็ทางวัดเขาก็น่าจะตกแต่งรถครับ เพื่อใช้ในงานพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานขบวนแห่ต่างๆ อาทิแห่เทียนแห่ พระพุทธรูป วันสงกรานต์ กราบไหว้ครับมีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่แน่ใจว่า ประดิษฐานพระอุโบสถ หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูไปชมครับ วัดล่มลื่นกว้างขวาง มหาเจดีย์วัดหน้าพระลานสวยงามครับ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นลานเดินเวียนเทียนได้มีสองชั้น นี่เทคอนกรีตธรรมดาแล้วก็มีทราย ปรับระดับแล้วก็ข้างบนก็เป็นกระเบื้องดินเผาอีกชั้นหนึ่ง สวยงามมีเอกลักษณ์โดดเด่น ก็มาถ่ายวิดีโออัดคลิปไปหลายคลิปแล้วครับเนี่ย เพราะว่าที่ชอบมาวัดนี้มันมีครบ ทะเลก็มี วัดวา ไปกราบไหว้ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในครับ ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยรอบ หัวพญานาคอยู่โน่นข้างหน้าครับที่เราเดินเข้ามา หันหน้าไปชายหาดแล้วก็ มาโผล่ตรงนี้ เลื่อยไปตามพระอุโบสถ เรื่อยเรื่อยเรื่อยไปมีอยู่สองตัวสองตน ไม่รู้เขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นตัวเป็นตนเป็นเศียรเป็นอะไร อันนี้ เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกัน หางก็จะอยู่โน่น สวยงามครับการปั้นรายละเอียด ชัดเจนลงสีสวยงาม ท้องฟ้าสวย